มาดูปุ่มปรับตรงนี้กันนะครับผมว่าแต่ละปุ่มมีหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับนี่เป็น Power Amp Gratia นะครับรุ่น จี ที หนึ่งเก้าเจ็ดจุดสี่ ดี นะครับเป็น Power Amp Class D สี่ Channel นะครับ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับผมปุ่มปรับของตัว Power นะครับผมมันจะมีอยู่ สอง แถวนะครับผมแถวบนกับแถวล่างนะครับแถวบนนะครับปุ่มปรับจะมีผลกับตัว Channel หนึ่งสอง นะครับส่วนแถวล่างนะครับจะมีผลกับ Channel สามสี่ นะครับมาดูหน้าที่ของแต่ละปุ่มนะครับปุ่ม gain นะครับผมจะทำหน้าที่ปล่อยสัญญาณเสียงเข้านะครับปล่อยนะครับไม่ใช่ขยายนะครับตัวนี้เกิดว่าเราหมุนมาทาง min นะครับมันก็จะหรี่สัญญาณเสียงขาเข้าลงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น max นะครับก็คือจะปล่อยสัญญาณเสียงขาเข้าเข้าไปเต็มที่นะครับการปรับนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับระบบของรถแต่ละคันนะครับบางคันนะครับผมปรับแค่เที่ยงสัญญาณเสียงดีนะครับไม่มีเสียงซ่าอะไรนะครับแต่ปรับเลยเที่ยงไปนะครับจะมีเสียงกวนเสียงซ่าออกลำโพงนะครับแต่รถบางคันนะครับผมที่ทำระบบมาดีนะครับปรับไปที่ max แล้วก็ยังไม่มีเสียงซ่าออกลำโพงนะครับปุ่มต่อมานะครับผมเป็นเบสนะครับผมก็คือการเพิ่มความดังของเสียงนะครับมีให้ปรับตั้งแต่ ศูนย์ ดี บี จนถึง สิบห้า ดี บี นะครับตัวนี้จะปรับในย่านความถี่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับก็คือการ boost ในช่วงความถี่นั้นนะครับถ้าปรับจะมีผลอะไรบ้างก็จะได้เบสที่ลูกใหญ่ขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดปรับมากเบสก็จะบวมนะครับผมมันก็จะพลาพลามัวมัวนะครับอันนี้ก็ลองปรับกันดูนะครับผมว่าชอบไหมนะครับผมต่อไปเป็นปุ่ม select cross นะครับจะมี full เอส พี เอฟ แอล พี เอฟ นะครับผม full ก็คือการปล่อยสัญญาณเสียงทุกย่านความถี่ออกไปยังลำโพงนะครับถ้าปรับไปที่ full นะครับสองปุ่มนี้จะปรับแล้วไม่มีผลกับตัวสัญญาณเสียงที่ออกลำโพงนะครับในเหมาะกับการใช้งานร่วมกับ ดี เอส พี นะครับการปรับจูนจะอยู่ที่ ดี เอส พี นะครับ เอส พี เอฟ ย่อมาจาก High Pass Filter นะครับจะใช้ร่วมกับปุ่มตัวนี้นะครับผมเป็นการกรองความถี่ในย่านความถี่กลางแหลมนะครับจะใช้ขับลำโพงกลางแหลมนะครับ
แอล พี เอฟ หรือ Low Pass Filter ตัวนี้เป็นตัวกรองความถี่ต่ำนะครับ ใช้สำหรับขับลำโพง sub หรือลำโพงในย่านความถี่ต่ำ จะใช้คู่กับปุ่มปรับ แอล พี เอฟ สามารถกรองความถี่ได้ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ถึง ห้าร้อย เฮิรตซ์ส่วนปุ่มแถวล่างนะครับ หน้าที่และการปรับก็เหมือนกันกับแถวบนนะครับ